แค่ไม่รู้ว่าเธอมีใจ แค่นี้ฉันก็โคตรดีใจ แต่เธอไม่แสดงออก และก็ไม่เคยบอก ไอ้แบบนี้ แปลว่าไง เอาดีๆดิ ไม่ได้ไม่ชอบตรงไหน ลองคิดเองบ้างไหมยังไง ใครๆเขาก็ดูออกที่ฉันไม่เคยได้บอกไอ้แบบนี้ จะไปยากอะไร อยากฟังคำซึ้ง ไม่ต้องพูดก็ได้ไหมคำว่าไม่ใช่ทางไม่เอานะ คำว่ารักเพราะมันอายทุกครั้ง งั้นขอเธอแค่ฟังฉัน ถ้าเธอรู้สึกหวั่นไหว อย่างไรฉันช่วยกันช่วยอายให้เห็นสักครั้งถ้าเธอพอจะมีใจ ให้กับฉันแค่ยิ้มก็ได้อยากขอแค่นั้น อย่าแกล้งใจดำก็แก้มก็แดงอย่าแกล้งใจร้ายแค่ช่วยเขินอายให้ฉันหน่อย อยากพูดคำซึ้ง ก็พูดมาจะรอฟังคำหวานหวานฉันก็เกินเบื่อนะ คำว่ารักไม่ต้องพูดเพราะมันอายทุกครั้ง ไม่ต้องพูดเลยเพราะฉัน มันแค่รู้สึกหวั่นไหว เมื่อใกล้เธอฉันเขินและอายทุกครั้งที่เจอ เลยไม่กล้าพูดออกไป ว่าชอบเธอแค่ยิ้มได้ไหมแต่ไม่ปล่อยเบอร์ไม่ได้แกล้งใจดำก็แก้มก็แดงไม่ได้แกล้งใจร้ายมันแค่เขินอายนิดหน่อย
สวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับ
วันนี้ใครช็อปบ้างยัง ใครช็อปบ้าง
ยกมือหน่อย เธอทำได้ดีนะ ขอบคุณมากฮะขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้นะครับผม
ดีใจที่ได้เจอนะ
ถ้าเธอรู้สึกหวั่นไหว ก็เขินก็อายให้เห็นทุกครั้ง ถ้าเธอพอจะมีใจ ให้กับฉันแค่ยิ้มได้ไหมอยากขอแค่นั้น อย่าแกล้งใจดำก็แก้มก็แดงอย่าแกล้งใจร้ายแค่ช่วยเขินอายฉันหน่อย
ส่งเสียงด้วยให้กับเอิร์ธมิกครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอิร์ธครับสวัสดีครับมิกครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตขยับไปฝั่งนู้นนะเอิร์ธมิกครับเจอกันอีกแล้วฮะโอ้โห
สวัสดีครับพี่จี โอเค
หล่อไหม น่ารักไหมฮะ สุดยอดมากอ่ะคนจีนครับช่วยปุ๋ยช่วยช่วยปุ๋ยช่วย
ใช่
สุดยอดนะครับผมวันนี้ก็
ครับ
รู้สึกยินดีนะที่ได้พบกับเอิร์ธมิกอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยดีใจเหมือนกันฮะ
ดีใจดีใจดีใจตามธรรมเนียมเลย
ครับผม
เวลาเจอเอิร์ธมิกทุกครั้งเราก็จะต้องทักทายแบบ360องศาไหมอ่ะมุมนี้ก่อนเลย
ได้สิ สวัสดีฮะ
เย้
ไฮ
ด้านนี้ครับด้านนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
ครบทุกทิศครบทุกทาง
สวัสดีจ้า
สุดยอดมากๆแต่จริงๆเอิร์ธกับมิกนี่ก็เหมือนวิตามิน A เหมือนกันนะทำไม
คือ
ทำไมฮะ
ฮะ มองแล้วดูดีต่อสายตา
ว้าว
สุดยอดเลย
อย่างนั้นเลย
จริงๆนะครับผมนะ
โอ้โห ขอบคุณนะ
หวานเจี๊ยบเลยเอางี้ดีกว่าโหเอิร์ธมิกฮะใน
เจี๊ยบ ครับ
ครับ
เมื่อมาร่วมกิจกรรมกับ Unilever กับ Tops ทั้งทีวันนี้เนี่ยเราก็มีเกมให้ทั้งสองคนมาร่วมสนุกกัน
ได้สิ
ได้นะคือแต่จริงๆแล้วของขวัญสุดพิเศษยังไม่หมด
ได้ฮะ
ครับ
นะเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวมีอีกรอสักครู่ว่าคืออะไรเอาแหละตอนนี้ครับวันนี้เนี่ยเรามีผู้ที่โชคดีนะทั้งหมด10คนครับเอิร์ธมิกแต่ว่าเรามี2เกม
ครับ ยังไงฮะ
เกมที่ 1คือเกมใบ้คำสื่อใจ
อ่า
กติกาไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราไล่ไปพร้อมๆกันตอนนี้เรามี5คนที่โชคดีและเราแบ่งเป็น2ทีมนะทีมที่1จะได้เล่นเกมที่1กับใบ้คำสื่อใจตอนนี้ขึ้นมาทีละคนแล้วกันเดี๋ยวให้ทีมงานจัดมาอ่ะตอนนี้กรุ๊ปที่1คือกรุ๊ปนี้นะที่จะได้เล่นเกมใบ้คำสื่อใจอ่ะเดี๋ยวน้องเสื้อเขียวที่สวยๆนั่งอยู่ตรงนี้เชิญเลย
โอเค ได้เลย
ชอบมาก
อุ้ย
ได้ไหม
ได้
มาเลยค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเชิญเลยครับ